วันนี้บอกได้เลยนะฮะ ใครไม่เมาใครไม่เต้นจ่ายค่าหมอลำ ขอบคุณครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้หมอลำไม่ต้องซีเรียสนะฮะ เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวจะจ่ายตังค์เลยเล่นไม่เล่นคุณจ่ายก่อนละมื้อนี้ อ่ะขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้สนุกกันจนถึงวินาทีสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ ก่อนบ่เว้าหยังหลายเนี่ยอาจารย์สิร้องสามเพลงแล้วเปิดงานเลย เอ้าถามข่าวผู้สาวเก่าก่อน บ่เว้าหลาย ฝนตกก็เซาจ่ายเงินแล้วก็เมือนอนเท่านั้นตัว ซีเรียสหยังหลาย ขอเสียงคนบ่มีผัวหน่อยแล้ว สละเกิดมา พี่เผลอปากกดใจคิดถึงครับสามผลงานเพลงเจอกับทีมงานครับ ขอบคุณไอเดนชัยเด้อ สิพ่อกันอีกอยู่เฮ้า ยังจำได้ไหมว่าหัวใครเคยหนุนตักพี่ เจ็บปวดดี เมื่อพี่ได้ฟังข่าวข่าว เจ้าแต่งงานแล้วน้องแก้วเจ้าลืมรักเราเจ้าทุยเลยนางซึมเศร้า ฝากความเหงา ใส่ทานตะวัน และขอ ให้สุขีมัน ขออยู่น้ำกัน อย่ามีมือมาลายมน บักนี่เมาดุดุ หักของนางยาสุมีบอนบุญบุญชัยสร้างความบ่ลายน้องจึงได้จากอาย น้องจึงได้จากอายสายเนื้อจองมาถึงกัน ความสัมพันธ์ก็เลยฝืนฝืนเอา ไปนอนสอน หยุดก่อนอาจารย์ ลุกขึ้นมาผ่อนหมดทุกคน ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ คันบ่มาคอยเศร้าร้องให้ทีมงานเล่น ลุกขึ้นมาผู้ใดผู้ญาติผัวลุกขึ้นมา ซ้ำนั่นน่ะ ขอเสียงคนหีเขียวหน่อยเร็ว ไปอาจารย์ดนตรี เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณพี่น้องที่มาจากทางไกลน้ำเด้อประจวบอุดร เลื่อมนาจก็แม่ เฮ้เฮ้ ดวงใจสอดเอาไว้ให้ทานตะวันมอบเป็นของขวัญในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคพบความรักที่ใสเรื่องรองหัวใจพี่ทั้งเสียงต้องหมุนมองเพราะน้องจึงลืมโปรดเข้าใจที่ไปช่วยงานไม่ได้เพราะพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึมแขกมาในงานเขาคงรู้ดีเหตุที่พี่ขรึม พี่กลัวน้ำตาไหลซึมลืมที่เถิดเมื่อเจอดอกไม้อยากได้ผัวใหม่ขอเสียงหน่อยล่ะ เฮ้เฮ้ ไกลกันแล้วคงมองไม่เหมือนรักฝืนมาใหม่แสนอะไรก็ได้แต่ห้องนอนให้สมอนหวนคิดย้อนอดีตเก่าก็เห็นเป็นตาสงสันตกผู้เดียวฝันค้างลางเลือนแล้วเมื่อน้องแก้วจากไป ที่ปวดหัวใจเมื่อไกลคำมาทุกที ไม่นานน้องเขาต้องขอแม่คนดีเพราะเป็นของที่ เป็นนันองยาว เศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขามีเขาพันเนื้อนวลคงสุขี รักหนอรักถูกผลักเพราะคนดี คือน้องพี่ขยี้ใจพี่แหลกลาน ทานตะวันจะอยู่ในทานตะวันเด้อ วันคำอ่อนของเขาวิงวอนใจเจ้าของเพียนคงลืมหากายไปสิ่งบ่เหลือแม่กับแล้วก็คงเสือทั้งเขาเอาเธอนั่งจงสุขอย่ามีห้อยเปื้อนเพื่อนของอายก็ยังมีพ่อแม่ให้ใจเป็นแผลก็ยังมีบทเปื้อนพอให้ตึกตองถึงหักน้องนักน้องปันใดถึงหักน้องนักน้องปันใดแต่หัวใจยังกินเรื่องนี้บ่มีบาให้แต่งสา อายคนให้ ตีมาลีตีตี คอยเท่าแล้วคอยลองบ่ได้หลาย เสียงปรบมือให้กับลูกสาวเดี๋ยวจะให้ลูกสาวมาร้องเพราะว่าต้องเดินทางไปบ้านแพงต่อน้องหมิวรัชดาพรรับเบอร์โจครับ มาอีลามาลองจักสองสามผลงานเพลงไอเดนใช่ว่าต้องลองเด้อมาดีเด้อ ไปหาปลายข้างล่างหมดแล้ว ผู้ใดว่าไอเดนใช่รอขอเสียงหน่อย ระวังเมียเราตกเด้อ
สามเพลงบ่ค่ะพ่อ <laughs> สองสามเพลงกันเลยเนาะค่ะ ซ้ำซ่าหาไอเดนไส้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุมสุขคนด้านหน้าเวทีนะคะ น้องมิวมื้อนี้ดีใจหลาย มาซอยงานอีพ่อค่ะ อันตอนแรกก็ว่าสิบ่ได้มาหาแต่ว่านอนบ่หลับแหม คือน้ำพอ <laughs> นะคะ มาซอยงานพ่อค่ะ งานขึ้นบ้านใหม่พ่อกานต์ชัยค่ะ ลูกสาวผู้นี้ก็ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮงอยู่เฮือนหลังนี้ก็เฮงๆรวยๆปังๆนะคะรวยเท่าใดแฮงรวยขึ้นขึ้นขึ้นไป แต่ว่าอีก3 ปีหนูสิมาหาเด้ค่ะ หนูสิเอากระตามานำหนูสิมาใส่ทุเรียน <laughs> ห้อยก่อนผู้ยอดรวยค่ะอาจารย์ทำบาปบ่ลง ค่ะ ขึ้นหอดก่อนบ่ใด ค่ะสามผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะ เอามาก่อนใส่ฝนแถเนาะ ลมพัดพัดตองลาตามคลองผู้ลาดผู้รี ดังมาเวียเวียมองรอพี่พี่ผู้ยอรวยสาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหล ลงแก้มย้วยย้วยวอนปู่นาคดำดนช่วยให้อายอวยหัวใจคืนมา ลุกขึ้นโยลุกขึ้นฟอนน้ำกันแล้วกันค่ะ